Pounds just told them, with the squad get scolded. Walk with the Lord, not an omen. Still might have to kill a brother like Foreman.
ดีอี กรอบครับ
When my dogs start rioting, leaves will be falling off trees. You'd think that it's autumn.
กับ โหมดเนื้อเรื่องของ Undisable เฮ้ย Undisputed Undisable มาจากไหนวะ อ่า พอจากคลิปที่แล้วนี่ เมื่อกี้มันไม่ใช่ศึกชิงแชมป์นะผมดูผิด นี่ศึก ศึกแชมป์จริงแหละ มวยสมัครเล่น ก็เหมือนเดิมนะ ตัวเราก็
There ain't no room. Only one number one, there ain't room for two.
ซ้ายขวา โหดเท่ากัน
There ain't no room. I am the one. Top two, but not number two. There ain't no room. Boom. Came in, cleaned up without a broom. There ain't no room. Still here, still not been moved. I got points to prove. There ain't no room. Straight in, more pain so, more gaining. Yeah, I came in, guns blazing. At Raven, you get weighed in. Been training, sick of waiting. Some failing, not plain sailing, entertaining. Check the ratings, let me out, I don't wanna be caged in.
<coughs>
Yeah, I'm ready, who's next up? Pay attention now, yeah, your best luck. I like to warm up like a few jabs, and then I hit hard like a left hook. My style's unique, not textbook. Step to me, you get yourself messed up. Win or lose, still here, still not been moved, I got points to prove.
รอสัก แป๊บหนึ่ง
There ain't no room. Only one number one, there ain't room for two.
ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไม เกมนี้มันถึงได้โหลดนานอะไรขนาด
There ain't no room. I am the one.
นี้
Top two, but not number two. There ain't no room. Boom. Came in, cleaned up without a broom. There ain't no room.
ทั้งที่ เกมอื่นนี่แทบ
Still here, still not been moved. I got points to prove.
แทบ แทบไม่ ต้องโหลดอะไรเลย
There ain't no room. Only one number one, there ain't room for two. There ain't no room. I am the one. Top two, but not number two. There ain't no room. Boom. Came in, cleaned up without a broom. There ain't no room. Still here, still not been moved. I got points to prove. There ain't no room. Who wants it? Ready for anybody, I got this. They say you can learn from your losses, but victory tastes sweet like chocolates. Top of the game, you can't top this.
เสียง มาแล้ว
Permanent sauce, never lost it. You came in the game and you flopped it. I came in the game and I bossed it. That's why me and you are different. I'm ahead.
มาครับ แมตช์สุดท้าย ไปดูกันว่าเราจะได้ไหม โอ้โห ร้อยเก้าสิบเก้าเซน คนหรือเปรตวัฒนทัศน์ แล้วโคตรหนักเลยนะ สูงกว่าเราเห็นเห็นนะ
Let's do it.
อย่าไปหวั่น ออกไป หุบไป วันทู โอเค ฮุบ ลงล่าง ร้อย วันทูไป ฮุบไป เคาน์เตอร์พันนะ ลงล่างนะ โอ้โอ้โอ้เราเหนื่อย เราเหนื่อย โอ้โห โอ้โห แล้วหมัดมันยังหนัก แล้วหมัดแม่งอย่างหนักเลย ยับไปก่อน อะไร อะไรวะเนี่ย มายืนนิ่งกัน วันทูไป โอ้แลกกันแลกกัน ยับ อีกกัน วันทูไป ฮุกฮุก โอ้ หนักอยู่นะ ฮุกไปก่อนลงล่างไป ลงล่างลงล่าง กดแยบแล้วก็ฮุก ไปครับ ไป น่าไม่น่าเรารีช้ามากอะ ขอโทษไป ผมน่าจะไม่ได้อัพมาเลยนะ เรียบร้อย เอามีอาการมีอาการในวันนี้มีอาการ มีอาการมีอาการ มีอาการมีอาการมีอาการ
One, two, three, four, five, six, seven.
นับได้เจ็ดนะครับ ระฆังช่วยชีวิตไป
And box.
ลงล่างลงล่าง โอ้โห ขัดเข้าหน้าเราเต็มๆลุกไป ลุกไปลงล่างไป ไม่โดน โอ้โหเย็บ แต่เย็บสวนก็ สั่นเขาอีก วันทู ลำตัว หมัดเราช้ามากอะ นี่ไปเรื่อยเดี๋ยวน่าจะน่าจะดีขึ้น โอ้โห คนละหมัดสองหมัดเลย ก็หลบเก่งบอท ยับยับไป ลงล่างไป วันทูไป ฮุก ฮุกเอาเอามีอาการอีกแล้วมีอาการอีกแล้ว อือหืออื้อหือ เอาหน้าเข้าตัว เข้าตัวไปเออล้มอีกแล้ว
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
คราวนี้ได้แปด ล้มต่อไปจะนับเก้าหรือเปล่า แวบลงไป คือฮุก ลงล่าง <laughs> ระฆังเตือนแล้วก็ยังต่อยกันต่อ ยกที่สาม ยกนี้เราต้องปิดเกมแล้ว อ่าไม่โดนไม่โดน เย็บไป ฮุกไป ลำตัวไป ฮุก ลำตัวไปโอ้ยมันก็ลำตัวสวนแล้วเย็บไปโอ้โหแลกกันคนละหมัดเว้ย ลำตัวไม่โดน ลำตัวอีกรอบไม่โดนเหรอ ฮุกไป เย็บลำตัวไป เย็บไป ลำตัวไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยกโยกลง <laughs> หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่าทั้งนั้นอ่ะ โอ้ยไม่โดนว่ะ ฮุกไปเราก็หมดเหมือนกันเว้ย โอ้โห ตัวมันใหญ่มากเลยนะ วันทูไป ฮุกไป ลำตัว ลำตัว เดี๋ยวลำตัวเฮ้ยโยกทำไมวะ <laughs> เย็บไป หมดแรงหมดแรงหมด ฉาบฉาบ เย็บไป โอ้ ดี เย็บเย็บ มีจะฮุกไปฮุกไปฮุกไป ฮุกไปฮุกไป อัปเปอร์คัตไป วันทูไปเฮ้ยมีอาการอีกแล้ววะ มัน มี อาการมันเป็นยังไง
One,
ลุกได้หรือเปล่าลุกได้หรือเปล่า
four, five, six, seven,
แต่ลุกมาก็แพ้อยู่ดีนะเวลาหมดแล้ว
nine.
นับเก้าจริงด้วยวะ แพ้คะแนนไป อันดับหนึ่งก็ตกเป็นของเรานั่นเอง ได้ stamina มากับ strength เหรอ ดีดี นี่โค้ชอันนี้คนที่ นี่จะหน่วยแพทย์ปะ อันนี้ manager manager แล้วผมเอาคนเนี้ยใส่เสื้อใส่เสื้อต่างจากคนอื่น <laughs> ไม่มีหลักการเรื่องอะไรหรอก นี่น่าจะเป็นเอ่อยิมที่เราซ้อมนะ
Pick a side, pick a side. Only two options, be with the winners or the other guys. Yeah, ain't no time, ain't no time. We already on the way. Better get themselves in line. Thought I told you we don't play. The team going nuts, the score going up, morale going down, the fans packing up. Now all the kids got a new hero. They ain't never seen so many zeros.
น่าเหลือก็ยังนานเหมือนเดิม เกมที่มันเองไม่เป็นแบบนี้
Yeah, you know who's up in the house tonight. The champions are back in your town. Fill the stands and make 'em shout tonight. The champions about to get down.
อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มันไม่นิยมมากมันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้คนเล่นเท่าไหร่ ในราคาหนึ่งพันกว่าบาท เพราะว่าน่าจะเอาไปซื้อพวก Elden Ring God of War เกมแนวโซลหมด
We came to battle, we came for war. Digging in the mud, carry across the globe. No matter the weather, rain, sunny or snow. I guess all the sacrifice was worth it. The pain made perfect and gave me
นี่คืออันดับใน ดับเบิลยู บี ซี อ๋อฮะ ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ เอส ซี ไอ เราไม่ติดอันดับ ใช่เราไม่ติดอันดับ หาคู่ชกก่อน เรามี อ่ะ อันนี้สมน้ำสมเนื้อหน่อย ไปฮะ <coughs> ชื่ออะไรรีบอร์นนะ ฝึกอะไรดี เราต้องแยบไป แยบกับฮุก ฮุกเสร็จแล้วก็ โยคะ เล่นโยคะหน่อย stamina recovery ครับ
But I'm coming back,
ตอนนี้เอ่อ
knocking down the door.
เย็บเรา หกสิบเจ็ด
I'm coming back, I'm coming back.
เย็บเรา ดีที่สุด แล้วเย็บ
Are you ready? Are you ready for more?
เย็บไป
Mm, are you ready for more? Regrets,
หน้าโหลดก็นานอีกตามเคย
oh, I have a few.
ชกไม่กี่ทีโหลดมาแล้วสามชั่วโมงเนี่ย
Yeah, I try to change what I cannot undo. But I'm coming back, coming back, knocking down the door. Coming back, coming back. Are you ready? 'Cause I'm coming back, coming back, knocking down the door. I'm coming back, coming back. Are you ready for more? Oh, are you ready for more?
มาครับ ร้อยแปดสิบสองเซนติเมตร ถือว่าไม่สูงมากสำหรับเฮฟวีเวท ฮุกไป ฮุกไป วันทู ลงท้องไป วันทู ฮุกไป อุ้ยโดนเคาน์เตอร์ว่ะ วันทู กัน สวย วันทู ฮุกไป ฮุกฮุกไป ยับไป ท้องเขาน่าจะหนานะ ท้องท้องเฮ้ยจวดลม การทันครับ อุ้ยอันนี้การไม่ได้วะ ยับไป วันทู ฮุกฮุกไป ใส่เข้าไปที่หน้า อัปเปอร์คัทครับ วันทูอัปเปอร์ อุ้ยเต็มตับเลยเมื่อกี้ เฮ้ย วันทูไปครับ ฮุกไปครับ เย้ย ฮุกไป ยับขึ้นบนไม่โดนว่ะ โอ้โอ้โห ไปหันหลังให้เขาอีก ฮุกไป ฮุกไป ฮุกเฮ้ยแขนสั้น โอ้โห กินโดนเต็มๆเลยนะ ยับไป แลกกันเลยมันจะ คะแนนสูสี น้องทำยกนี้ให้ดีๆมันทูไป ลงลำตัวไม่โดนหรอ มันทูไป ฮุกไป ไม่โดนเดียว แต่มีหน้าเราน้อยอ่ะ โอ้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 ชิบหายละ ชิบหายละจะล่วงละ ยับไป ฮุกฮุกทำไมฮุกสั้นจังวะ ฮุกยังไงของมึงเนี่ย นี่ไง ฮุกไป เฮ้ยแล้วหมัดโดนกูได้ไงเมื่อกี้ไม่โดนไม่ใช่เหรอ เกมแผงฤทธิ์ละฮุกไปฮุกไป โดนทูไป กูเดินเข้าใส่หมัดอย่างนี้เลยเหรอ อู้ เอาล่วงเอา ล่วงเลยล่วงเลยโหลุกยากด้วยลุกยากด้วยตัวนี้ลุกยากด้วย
Five, six.
หกว่ะ มวยสามยกจะชนะเขาไหมเนี่ย ชิบหายแล้ว stamina รีช้าอีก กันไว้ก่อน กันไว้ ไม่โดน ความแม่นยำเราต่ำนะ ฮุกไป ฮุกไปฮุกไปได้ก่อนเว้ย ยับไป ยับไป โหตัวมันฉาบดีว่ะ ตัวเราไม่ค่อยฉาบเลย ยับไป มันทูไป ฮุกไปฮุกออกมา มันทูออกมาไม่โดนเหรอ ตัวเรา stamina ดีช้าช้า อ๋อมวยสี่ยกยกที่สาม ไปต่อยกสามละ
Let's go.
ชาร์จร้องแต่กรุงศรีอยุธยา ซ้ายยัดเข้าไป ซ้ายยัดขวายัดตาม เฮ้ยมึงฉาบไปแล้ว มึงจะไปฉาบปูนบอกตึกที่ไหน <laughs> ยับไป เขาว่าแจ็บมันนี่ เขาว่าฮุกเข้าเต็มเต็มหน้าไม่ร่วงจริงเหรอ หนวดกันกระสุนเยอะมั้ง ลงท้อง เราปล่อยหมัดเยอะไม่ได้ด้วย stamina ไม่ค่อยมี แย็บไปก่อน แย็บออกหมัดไม่ค่อยโดน แย็บ แย็บ แลกกันไป ฮุกไป ไอ้หนวดกันกระสุน ถึกจังวะ อุ๊โอ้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  หืม หนวดกันกระสุนเลยหนวดกันกระสุน ฮุกไปฮุกไปสวย โอ้โดนเคาน์เตอร์ ขอกอดได้ โอ้ ลงท้องไม่โดน ไม่โดน แย็บไป มีให้แย็บไปฮุก แย็บไปเอาเอาเอามีอาการแล้ว กันกระสุนมาตั้งนาน มีแล้วเหรออาการเนี่ย <laughs>
One, two, three, four, five.
ไปครับคะแนนเรานำอยู่คะแนนหนึ่งต้องทิ้งห่างครับต้องทิ้งห่าง แย็บแย็บไป ฮุกอ๋อไม่ใช่ฮุกแย็บไม่โดน แย็บไป ฮุก ฮุกฮุกเราสั้นจังวะ ฮุกโอ้ยสั้นอีกแล้ว ไม่ชินไม่ชิน วนบ่อยๆวนบ่อยๆเผื่อมึนหัว แย็บไป ฮุกไป ไกลเกิน มันทูไป เรียกฮุกขู่เมื่อกี้ แย็บไป ฮุกฮุกไป สวย วัน ฮุกไป โดนนั่นหน้าโดนนั่นหน้า แย็บแล้วกอดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮุกฮุกไป ฮุกไป แย็บไปคนละหมัด แย็บไป ฮุกไปฮุกไปฮุกไป แย็บเข้าไป ยับแล้วก็ฮุกเอ้ยเฮ้ยไม่โดนจิบหายแล้ว โอ้โหใส่เป็นชุดเลยพี่ ฮุกไป ฮุกไป เฮ้ยมันกันได้หมดเลยอะอะไรวะ วันทูไปช้าแล้วช้าแล้ว หกนาทีลืม เล่นฉาบอย่างไว เอ้ยโดนเว้ย หมดยกสี่ เราชนะคะแนนครับผม ปิดเกมไม่ได้เพราะหมัดเราช้ามาก รีบอร์น
Feeling like I got a brand new contract. Armed and dangerous and ready for combat. Soon as I catch 'em on sight, it's contact. I get the job done proper, there's no comebacks. Life's not fair, people hoping on the balance. But either you got that magic or you haven't. And we were born and blessed with all this talent. Soon as we're given a task, it's so apparent I'm fully prepared, fully activated and ready. Focused on the target, grab my weapon, hold it steady your name.
ก็
You know the name reigns heavy.
สำหรับคลิปนี้ก็
Got the beast in me screaming out, let me out the cage.
ขอจบไปก่อน น่าจะต้องแบ่งเป็น
I ain't gotta do no rage.
สอง part
The days are numbered, see my steps are calculate.
part ใหญ่กับ part เล็ก
On time, not a second hour late.
โอเค
You're witnessing the mastery that we display like a hitman.
ขอ จบไว้เท่านี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นต่อ
Yeah.
แต่เราก็จะ โตไปเรื่อยๆแหละ
See, I go in and get the job done.
ตัวเราหมัดก็น่าจะไวขึ้น น่าจะแข็ง ขึ้นกว่าเดิม
Yeah, I'm moving like a hitman.
ในวันพรุ่งนี้
See, I go in and get
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
done. They don't want